หลักสูตรคหกรรมศาสตร์ มีการจัดการเรียนการสอนครบศาสตร์ทางด้านคหกรรมทุกด้าน แต่ที่ราชภัฏเพชรบูรณ์ของเรานี้ จะเน้นไปทางอาหารและงานประดิษฐ์
วัตถุประสงค์ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้หลักทฤษฎีและองค์ประกอบพื้นฐานทางอาหารและโภชนาการ งานประดิษฐ์ งานดอกไม้ งานใบตอง สามารถทำวิจัยและศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น อีกทั้งมุ่งให้เกิดทักษะการปฏิบัติเพื่อประกอบอาชีพ ด้านอาหารและงานศิลปะ การประดิษฐ์ การจัดการเรียนการสอนมีทั้งภาคบรรยายประกอบสื่อ การบรรยายด้วยวิทยากรภายนอก การฝึกงานในสถานประกอบการขนาดต่างๆ ของทุกชั้นปี การศึกษาดูงานสถานประกอบการที่ประสบความสำเร็จ อาจารย์ในหลักสูตร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ศันสนีย์ อุตตมอ่าง อาจารย์ชนิรัตน์ ผึ่งบรรหาร อาจารย์ Krisana Ketkham อาจารย์นิรุต ขันทรี อาจารย์ธเนศ เรืองเดช รายวิชาที่จัดการเรียนการสอนเพื่อตอบสนองความต้องการของนักศึกษาและการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน อีกทั้งการตอบสนองต่อผู้ประกอบการ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน อาทิเช่น วิชาอาหารไทย ขนมไทย อาหารว่าง อาหารเพื่อการประกอบอาชีพ การประกอบอาหารเสร็จเร็ว อาหารและโภชนาการ การถนอมอาหาร วิชางานด้านดอกไม้สดและใบตอง การจัดดอกไม้แบบธรรมชาติ งานเย็บปักถักร้อย งานประดิษฐ์ ร้อยมาลัย แกะสลัก เมื่อเรียนคหกรรมศาสตร์กับเราจบไปแล้วนั้น อาชีพที่สามารถประกอบได้หลังสำเร็จการศึกษา เช่น โภชนากร นักวิชาการด้านอาหารและโภชนาการ เจ้าหน้าที่กรมพลาธิการทหาร เจ้าหน้าที่ศูนย์ฝึกวิชาชีพ นักออกแบบและตกแต่งอาหาร นักพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหาร ธุรกิจบริการด้านอาหารและงานจัดเลี้ยง อีกทั้งประกอบธุรกิจส่วนตัว งานร้านดอกไม้ ธุรกิจจัดงานออแกไนซ์ เป็นต้น ตัวอย่างของรุ่นพี่ที่จบจากคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบูรณ์ของเราไป มีอาชีพอะไรกันบ้าง ครูคหกรรม นักโภชนากรโรงพยาบาล พนักงานครัวระดับสูง เจ้าของธุรกิจเบเกอรี่ หัวหน้างานโภชนาการ ค้าขาย บาริสต้า รักษาความปลอดภัยหญิง เจ้าของกิจการร้านดอกไม้ครบวงจร ผู้ช่วยผู้จัดการร้าน พนักงานทำขนมญี่ปุ่น เจ้าของร้าน The Angel